หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน
หรือว่าไปบ้านผีก็ได้นะ
โหบ้านผีเหรอ กล้าเข้าปะครับ
เอาบ้านผีสิงไหม
กล้าเข้าไหม ชวนชวนพี่เบสไปด้วย
เอาเบสไปเข้ากับเพื่อน
เบสไป ไปกับเพื่อนเลย
เยอะเขาชวนเข้าบ้านผีสิงอ่ะ
โห นี่ไงป้าย
มา
โห วันนี้เรามีเพื่อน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 ๆน้องๆ จะไปร่วมถ่ายคลิปบ้านผีสิงกับพวกเราครับ ไปแล้วนะครับ เราจะเข้าไปแล้วนะครับ
ไปข้างหน้าเลยครับไปหาข้างหน้าเลยครับเดี๋ยวผมตามหลัง
โห ระหว่างทางเราก็เจอกับโครงกระดูกเยอะแยะไปหมดเลย โห ตอนนี้เริ่มมืดแล้ว โห นี่นี่ ตรงนี้ก็มี เยอะเลยเยอะเลย โห มีเสียง มีเสียงที่น่ากลัวด้วยนะ โอเคครับ ตอนนี้เราเข้ามาที่ชั้นที่หนึ่งแล้ว ไป เราไปดูกันต่อ โอ้ นี่นี่นี่ ตรงนี้ ตรงนี้เหมือนมีบางอย่างอยู่ข้างบนนะ ค่อยๆเดินกันมานะ โอ้ โห มาแล้ว มาแล้ว อุ้ย ตรงนี้มีเสียงอะไรอะ แม่กิฟมาเร็ว แม่กิฟมาดูตรงนี้เร็ว ผ่านได้ ผ่านได้ เมื่อกี้ผ่านได้ น้องๆก็ผ่านกันมาแล้ว เมื่อกี้ นี่ อันนี้เป็น โห เป็นผีโลงศพ นั่น โห น่ากลัว น่ากลัว ไปดูต่อไปดีกว่า เมื่อกี้ เมื่อกี้เร็ว อันนู้นขยับเหรอ นี่นะครับ สถานีต่อไป โอ้ แม่กิฟ มานี่เร็ว
อุ้ยใส่เสื้อสีเขียว อุ้ยฟ้า
เจอผีหัวขาด เฮ้ย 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 แม่กิฟ แม่กิฟ แม่กิฟไม่มีอะไร แม่กิฟ มีเสียงแม่กิฟกรี๊ดอยู่คนเดียวเลย นี่ แม่กิฟ ผีหัวขาด เห็นไหม มองเห็นกันไหม มองเห็นไหม ไปไป เราไปดูต่อไป โอ้ นี่เรายังไม่ได้เดินเลยนะ เรามองเห็นแล้วอะ อะไรนะครับ ชื่ออะไร ซาตาน โอ้ เป็นซาตานชุดสีแดง นั่นไง ซาตานเขาเอา เขาเอาหัวโขกกรงอะไม่กิฟมาเร็ว มา มา น้องๆเดินไปเลยครับ เมื่อกี้เขาเอาหัวมาโขกกรง เด็กๆไม่ต้องกลัวนะ เพราะว่าอาแบงค์อยู่ <laughs> ไป เดี๋ยวอาแบงค์นำให้ อ๋อ ตรงนี้สว่างแล้ว ไปแล้ว ไปแล้ว เร็วไม่กิฟ เฮ้ย มีคนเรียกเพื่อนๆด้วย ช่วยด้วย อ๋อเขาบอกว่าช่วยด้วย ไม่กิฟไปช่วยเขาหน่อย นั่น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  เดี๋ยวก่อนนะนี่ผีตนนี้เขาบอกให้ช่วยเขาหน่อยนี่ ช่วยด้วย ให้ช่วยอะไรครับให้ช่วยอะไรครับ อ๋อเขาโดนขังอยู่ เขาจะให้เราเอานี้ออกอะ แต่ว่าเราช่วยไม่ได้หรอกไปต่อดีกว่า เฮ้ยทุกคน เราเจออีกตัวนึงแล้วอยู่ข้างหน้า โหตัวนี้ไม่ขยับเลยนะตัวนี้เป็นผีตายแล้วแน่ๆเลย เดี๋ยวลองดิ อ๋อไม่ขยับไม่ขยับตายแล้ว จริงๆอ่ะเดินมาเลยครับ
ระวังมันเดินมานะ
โอเคเฮ้ยแต่ว่าตรงนี้เงียบมากเลยเนาะตรงนี้เหมือนเริ่มน่ากลัวจริงๆเนาะ เพราะว่ามันเงียบ
เป็นถ้ำเหมือนจะเปิดถ้
ตรงนี้เหมือนน่ากลัวจริงๆเลยนะ
อะไร ำเข้าไปเลย
เดี๋ยวก่อนนะข้างหน้านี้
มันจะมี ผีลงมา
เราเจอโถงกว้างมากเลยอะไม่กิฟ สุดท้ายแล้วแน่ๆเลย
ยังมีอีกยังมีอีกประมาณหนึ่งด่าน
โหแต่ว่าอันเนี้ยเหมือนมีมีหน้า หน้าที่ใหญ่มากๆอะหน้าอะไรไม่สักอย่างดูฟันสิ ตอนนี้เราเดินมาที่ฟันนะ เกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้ ไหนอยู่ตรงไหน อยู่ตรงไหน ตรงนี้เหรอ โหมันมืดแต่มองไม่เห็นไปดีกว่า ฮะเจอเหรอมีเหรอ นี่เหรอ อ๋อ ไปเราเฮ้ยเราเจอแล้วเราเจอทางออกแล้วทุกคนเรารอดแล้วล่ะเรารอดแล้วแต่ว่าทางออกอะมันจะมีผ่านอีกโรงโรงผีนะ นี่นี่เป็นผีจีนเขาเรียกว่าผีกองกอยเขาจะขยับไหมเนี่ย ผีกองกอยไม่ขยับ
เดี๋ยวจะมีอะไรมาเคาะ
เฮ้ยอันนี้ขยับอะแต่เขาขยับเบาเมื่อกี้ไม่ต้องกลัวเป็นมัมมี่ผีดิบจากประเทศอียิปต์ น้องๆน้องๆสองคนนี้ไม่ดูกันเหรอ กลัวปะไม่ต้องกลัว ด่านต่อไป อันนี้เป็นผีอะไรเนี่ย เป็นผีเก้าอี้โยก
โรไอเบล
อานาเบลเหรอ
เอ
อ๋อเป็นอานาเบลแต่น้องคนนี้เก่งมากเลยชื่ออะไรครับ
อาเซีย อาเซีย
โหไม่กลัวเลยอายุปออะไรครับ
ปปสี่ครับ
ปสี่เท่าพี่เบสเลย
มีช่องด้วย
<laughs> นี่ เราเจอผีตุ๊กตาเด็กอะไม่กิฟ น่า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  ตุ๊กตาเด็กเขาเขย่ากรง ไม่เก็บมีข้างบนด้วยนะ โอ้ ไปดีกว่าไปดีกว่า อุ้ย มีคนผูกคออยู่ว่ะ นี่มีคนห้อยหัวอยู่
เขาบอก help me ด้วย เขาบอก help me ช่วยด้วย
อ๋อเขาให้ช่วยอีกแล้ว แล้วเราจะไปทางไหนกันต่อเนี่ย
ไหนไหน
มีทางไปใช่ไหม
เฮ้ยแต่ผมสงสัยยังเป็นคนชอบเปลี่ยนได้ คนนี้ประเทศ
โอ้ผีรถเข็นเมื่อกี้ ตรงนี้มีผีรถเข็น โอ้เมื่อกี้เขาเข็นเพราะแบงค์นำมาก่อนไงก็เลยก็เลยแบบคนอื่นไม่ทันเห็นเลย
อ๋อตอนแรกเขายังไม่เห็นมา
ใช่เขายังไม่เข็นมา
แต่เขา
มีอุปกรณ์
อันนี้อันนี้ใกล้จะหมดแล้วเดี๋ยวเราให้แม่กิฟนำมั่งไปแม่กิฟ
โอเค
ไม่เอา
เราแม่กิฟจะได้เห็นตอนมันขยับมั่งไง
ไม่เอา
ดูค่ะ
อ๋อขาของขาของอันนี้เหรอขาเขาขาดอยู่ข้างในนู้นเหรอ ใช่ใช่
ไปดีกว่า
โอ้อันนี้เป็นผีอะไรนะลืมชื่อแล้ว เป็นผีที่อยู่ในหนัง
มันเป็นผีในหนังผีอี
ใช่ อะไรควายเดย์สักอย่าง นี่อันนี้ก็แจ็คสันอะไรเนี่ย นั่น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 ถอยกลับถอยกลับอ๋อเมื่อกี้จะต้องเจอตอนมันกลับไง
ใช่
อ่ะอันเนี้ยจริงๆมันจะสับสับสับครับแต่ว่าอันนี้เขาอันนี้เรียกว่าเจสัน
ใช่ เออเจสันเจสันใช่ ดูสิมีมีเครื่องมือที่เอาไว้สำหรับสับสับเลยอ่ะมีทั้งมีดทั้งเลื่อย
จริง จริงๆถ้าสมมติเขาเปิดเซนเซอร์เขาจะสับสับแบบนี้เลยอะเขาสับ
เหรอ ไหนลองเอามือมาดิเอามือมา
น่ากลัวเกินไปนะ
ไม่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 
<laughs> เนี่ยมือกับขาใครไม่รู้โดนสับไว้
พี่กระสือ
ต่อไปนะครับเป็นผีของประเทศไทยเองนี่ นี่ น่ากลัวไหมมีไฟด้วย
ไม่ร้องเลย
โอ้ทุกคนเจอทางออกแล้วนี่ไฟออกเลยครับ อ่า เราเจอทางออกแล้ว
ไม่น่ากลัวเท่าจริงเลย
แต่ว่ามันใหญ่กว่า โอเคโอ้เราออกกันมาแล้วโอ้เราเอาชีวิตรอดจากถ้ำผีสิงกันมาได้ทุกคนเก่งมากๆนะครับตบมือนะครับ
เย
เย้
้
อ้าวแล้วพี่เบสไม่ออกมา
อ้าวพี่เบสไม่ออกมาเหรอ
อ้าว
อ๋อพี่เบสไม่ได้เข้าพ่อวิ่งหนีออกไปแล้ว
เอาเหรอ อ๋อ โอเคครับขอบคุณน้องๆมากเลยนะครับขอบคุณมากอย่าลืมไปดูกันนะครับเมื่อกี้เปิดดูแล้วใช่ไหม เมื่อกี้เห็นแล้วแวบๆใช่ไหม
เดี๋ยวขอถ่ายรูปด้วยนะคะไปเอาโทรศัพท์มา
ได้เลยครับนี่เดี๋ยวเราจะรออยู่ห้องนี้แหละบ้านบอล เป็นไงมั่งไม่กิฟ
เป่าเปียกมากพ่อลองจับ
<laughs> ไม่เอาอ่ะเดี๋ยวเหม็น
โคตรกลัวถ้าไม่มีแม่อยู่ข้างหลังก็คือ
ต้องต้องไปอยู่ตรงกลางของเด็กๆอ่ะ
ใช่ต้องอยู่ตรงกลางเด็กแล้วให้เด็กล้อมรอบอ่ะ
โอเคเราออกจากบ้านผีสิงมาเราก็มาที่นี่เลย อืม
หาบิ๊กไบค์สิไม่รู้บิ๊กไบค์อยู่ที่ไหน
อยู่ตรงไหนเนี่ยบิ๊กไบค์อ่ะ
โห เฮ้ย
เอ้ยนั่นไงบิ๊กไบค์ บ๊ายบาย หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม อ่ะโอเค งั้นสำหรับคลิปนี้เราก็ลาไปก่อน ขอขอบคุณน้องๆที่มาร่วมถ่ายคลิปกับพวกเราด้วยนะ สวัสดีครับ บ๊ายบาย ไว้เจอกันนะ